สวัสดีครับ สมาชิกแฟนราย @spinoza นะครับผมสปิโนซ่า คอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูกับสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับ 21 พฤษภาคม โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเหมือนเช่นเดิมนะครับในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 2 คู่นะครับในลีกเบลารุสเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเบลารุสนะครับเป็นการเจอกันระหว่างนีมันกรอตโตครับเปิดบ้านพบกับตอร์ปิโดเบลานะครับคู่นี้สถิติเก่ายามเจอกันเป็นตอร์ปิโดเบลานะครับทำได้ดีกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับเจอกันมา 5 เกมล่าสุดเนี่ยชนะถึง3นะครับเสมอ 2 ไม่แพ้เลยแล้วก็ฟอร์มชั่วโมงนี้ทางทีมเยือนครับตอร์ปิโดเบลาเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับเล่นเกมลีกครับ6นัดหลังสุดเนี่ยไม่ปราชัยนะครับชนะ3เสมอ3เกมรุกครับยิงรวมได้ถึง10ประตูนะครับแล้วก็เกมรับเนี่ยเสียรวมเพียงแค่5ประตูนะครับแสดงให้เห็นนะครับว่าเกมรุกเกมรับเนี่ยค่อนข้างลงตัวเป็นอย่างยิ่งครับวันนี้ครับสภาพทีมนักเตะตัวเก่งครับอย่างนิคิต้านิโคเรวิชครับวาเลรี่กอบาชิกกับกาเบรียลรามอสครับต่างพร้อมลงตัวจริงครับมาเยือนทางเจ้าถิ่นครับนีมันกอตโดเนี่ยซึ่งอยู่ในช่วงขาลงนะครับเล่นกันแบบไร้ความมั่นใจแล้วก็เกมเย่าเนี่ยที่ปกติเป็นจุดแข็งนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้คารังต่อทางน้องใหม่รูเบนครับ2-4แสดงเห็นนะครับว่าอยู่ในช่วงขาลงยาวเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้ราคาเสมอครับไม่ต้องคิดเยอะผมบอกนะครับว่าโอกาสที่ตอร์ปิโดเบลาเนี่ยจะแพ้กลับออกมาค่อนข้างยากมากเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเชียร์ทางทีมเยือนครับมองว่าวันนี้ครับจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วก็เผลอเนี่ยมีโอกาสเทเต็มด้วยการบุกเก็บ3แต้มได้เชียร์ตอร์ปิโดเบลานะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีกสำรองครับเป็นการเจอกันระหว่างทางสลาเวียมอซีครับเปิดบ้านพบกับโกโรเดียครับคู่นี้เป็นการดวลกันระหว่างผีเน่าปะทะโรงผุดครับผลงานเนี่ยต่างแย่พอกันนะครับซึ่งจุดนี้ก็ผมบอกว่าดูแล้วคู่นี้แนะนำให้เชียร์ทางสกอร์สูงครับสกอร์สูงคู่นี้เปิดมาให้ที่ 3.5 นะครับซึ่งปัญหาหลักเนี่ยคือดูแล้วลูกเกมเนี่ยน่าจะคาดหวังลำบากนะครับแต่เชื่อว่าคงจะเปิดแลกกันมากขึ้นครับแล้วก็ดูจากเกมรับเนี่ยของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าแย่พอกันนะครับโดยเฉพาะทางทีมเยือนเนี่ยโกโรยาซึ่งเป็นทีมที่เกมรับเปราะมากเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้สูงต่ำ 3.5 ครับผมมองว่าแน่เชียร์สกอร์สูงครับสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสยิงรวมกันถึง 4 เม็ดได้ไม่ยากเชียร์ทางสกอร์สูงนะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2ทีมในคลิปนี้ครับเชียร์ทางตอร์ปิโดเบลาครับในฟุตบอลลีกสูงสุดเบลารุสแล้วก็เชียร์สกอร์สูงครับในคู่สลาเวียมอซีพบกับโกโรเดียในลีกสำรองนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ